ฟื้นฟูสภาพรถอายุสิบว่าปีนะครับคันนี้ก็เป็นมิตซูบิชิไททันนะครับมาทำอะไรบางที md clean เดียวผมจะให้ดูนะครับหนึ่งก็คือมาสปาทำความสะอาดภายในนะครับสองก็คือพ่นกันสนิมช่วงล่างแบบพื้นดำพรีเมียมนะครับสามก็คือล้างห้องเครื่องแบบพรีเมียมนะครับและนั่นก็คือสภาพช่วงล่างตอนตีมานะครับเปิดๆดูครับช่วงล่างตอนตีมาก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับใช้เวลาสปาช่วงล่างกันทั้งหมดนะครับหกชั่วโมงครึ่งนะครับเปิดๆคิดดูว่านานไม่นานนะครับตอนที่พ่นน้ำยากันสนิมนะครับผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวนะครับมันจะไปนานตอนที่เราสปานะครับดูกับคราบสนิมแดงรอโอไอเม็ดชัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตามราวบันไดแบบนี้ตามตรงตามโถตามเสื้อกงเสื้อเกียร์ชิ้นส่วนอลูมิเนียมต่างๆนะครับเราจะเอาคราบสนิมแดงนี่โอไอเม็ดชัดเลยครับส่วนมานะครับคราบสนิมแดงแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นกับรถที่ใช้งานอยู่ตามชนบทนะครับตามถนนดินถนนแดงครับรถขึ้นลุยท่วนในแบบนี้นะครับถ้าเป็นรถชายในเมืองนะครับก็มีเหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะนะครับถ้าชายในเมืองมันจะเป็นคราบดำๆนะครับก็เอามาทีมที่คลินิกเราก็สปาให้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราสปาช่วงหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็เอารถลงลิฟต์นะครับมาคุมป้านะครับแล้วก็มาเช็คนะครับว่าตรงไหนตรงอ้อตรงปิดนะครับตรงไหนตรงคัดตรงตู้ยังไงนะครับซึ่งก็ออฟอินฟาเรดไอด้วยนะครับเพื่อจะให้ช่วงหลังนะครับแห้งสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราพ่นน้ำยาไปนะครับน้ำยาจะได้ยึดเกาะนี้นะครับสามารถพ่นได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะฝนตกแดดออกฟ้าจะร้อนนะครับฝนตกหนักขนาดไหนนะครับพ่นได้หมดเลยนะครับเพราะว่านะครับอันนี้จะเป็นสูตรเองวันนะครับพ่นปุ๊บเองปั๊บนะครับแห้งทันทีทันใดนะครับพ่นเสร็จแล้วเพื่อนๆไปพี่น้องๆนะครับสามารถขับรถลุยน้ำลุยฝนอะไรได้ทันทีทันใดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสูตรอะคริลิกเรซินนะครับเป็นสูตรดำเงานะครับพอพ่นเสร็จแล้วจะเงาช้ำๆแบบนี้ครับซี่จะทนทานมานะครับรับประกันยาวนานในถึงห้าปีกันเลยนะครับดูแลช่วงล่างรถเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับถึงห้าปีกันเลยนะครับเพื่อนๆคิดดูว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับเราซื้อรถมาคันไล่บ้านนะครับเราจ่ายขาป้องกันสนิมเขนี้นะครับยังไงก็คุ้มนะครับคันนี้นะครับผลเป็นปืนดำพรีเมียมนะครับผมทีมที่กินนี่ก็เรานะครับมีผลแบบเดิมโรงงานด้วยนะครับเพื่อนๆลองไปเลื่อนดูคลิปดูนะครับมีให้ดูไล่คลิปเลยครับผมดูครับอันนี้พอผลเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเลยนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเราจะแกะเทปเตียวที่ปิดไอเมชชาร์จเลยนะครับดูกับตามราวมันดุงมันได้ครับสปายข้าวจั่วเลยครับถึงหลังจากนั้นนะครับเราเอารถมาทำภายในกันต่อนะครับเมื่อกี้นะครับตอนตอนคลิปเราจะรื้อพรมปืนพรมร่างกาออกไปซักเลยนะครับใต้พรมเราก็สปาทำความสะอาดให้แบบนี้ด้วยนะครับองเครื่องคันนี้ก็ล้างแบบพรีเมียมด้วยนะครับเก็บรายละเอียดให้หมดทุกจุดนะครับตามทรงตามโซ่ใต้ฝ้ากระโปรงแบบนี้นะครับก็สปา detail ให้หมดเลยนะครับงานล้างซี่รถก็เช่นกันนะครับก็ล้างให้แบบ detailing แบบนี้นะครับเก็บรายละเอียดตามทรงตามโซ่ให้เม็ดชาติเลยนะครับเดี๋ยวมาเลยนะครับรถอายุสิบกว่าปีนะครับพอทำเสร็จเลยนะครับ จะออกมาสวยงามขนาดนี้นะครับตามเพ่งประตูประตูแบบนี้นะครับเก็บรายละเอียด detail ไว้หมดทุกจุดนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนวัสดุอุปกรณ์ภายในทุกชิ้นนะครับที่ทอดไปเลยนะครับทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับตั้งด้านนอกด้านในแบบนี้นะครับเปิดๆคิดดูว่าสุดไม่สุดนะครับมาที md clean นะครับใส่ใจทุกรายละเอียดเห็นงานพรีเมียมแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นในเยียวนะครับรถญี่ปุ่นหรือว่าจะเป็นรถยุโรปนะครับทีนี้นะครับสามารถทอดประกอบได้ไม่ชัดเลยนะครับคันนี้เป็นเบาะนั่งก็สปาเอาครับใครที่อยู่ตามเบาะครับทุกกระปลกต่างๆโอไอแมชชาร์เลยนะครับอันนี้ก็พาไปล้างซี่รถอีกรอบแล้วนะครับเพื่อนๆดูครับกว่าจะเซ็ตแต่ละคันนะครับไม่ใช่เรื่องมู่มู่เลยนะครับเพราะว่าทุกขั้นตอนนะครับเราต้องทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าของเรานะครับไม่ใช่เป็นการล้างรถธรรมดานะครับอันนี้คือการล้างแบบละเอียดจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบการล้างรถแบบนี้นะครับจัดข้าวกันมาได้เลยนะครับเพราะว่าการล้างรถแบบนี้นะครับเราไม่ได้ล้างทุกวันเราไม่ได้ล้างทุกเดือนนะครับนานๆถึงจะทำครั้งนะครับบางคนนะครับใช้รถกว่าจะสกปรกนะครับนานมานะครับบางคนก็สกปรกเร็วนะครับดูครับแว็กไอหมดเลยนะครับน้ำยาเคลือบซิลิโคนออยล์ของเรานะครับไม่ต้องห่วงนะครับของเราน้ำยาทุกตัวจะไม่มีสารเคมีที่อันตรายเลยครับผมดูครับตามยางหมอตรงหมอต้อยเลยครับเมื่อกี้โอไอแมชชาร์เลยนะครับอันนี้คือล่างจากที่เซ็ตแมชชาร์เลยนะครับล้างห้องเครื่องแล้วก็สปาภายในนะครับดูครับตามบงตามโบอะไรนะครับเววับเลยนะครับปุ่มปืนปุ่มล่างคาอะไรนะครับดูครับอันนี้คือปุ่มล่างคานะครับล่างจากที่สักเซ็ตเลยนะครับและนี่ก็คือเพ่งประตูนะครับอันนี้คือซี่รถด้านโน้นนะครับ